ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ เร่งเดินหน้า 7 นโยบาย Quick Big Win ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเต็มสูบค่ะ วางรากฐานการค้าการส่งออก ดูแลเกษตรกรและ SME พร้อมกับดันเทคโนโลยีเสริมศักยภาพประเทศค่ะ นางศุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานการประชุม มอบนโยบายแก่ผู้บริหารข้าราชการพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ และทูตพาณิชย์ประจำสถานทูตไทยผ่านระบบออนไลน์ เพื่อขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงทั้งระยะสั้นและระยะยาว โดยได้มอบหมาย 7 นโยบายสำคัญภายใต้แนวทาง Quick Big Win มุ่งสร้างผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจที่รวดเร็ว ควบคู่กับการวางรากฐานให้มั่นคงและยั่งยืนหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนก็คือการเจรจาการค้ากับสหรัฐ เร่งสรุปข้อตกลงภาษีภายในสิ้นปี และปรับระบบรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ เพื่อลดการปลอมแปลงเอกสาร และเพิ่มความโปร่งใส พร้อมกับนำ AI มาช่วยตรวจสอบการทุ่มตลาด ลดระยะเวลาการพิจารณาจากเดิม 18 เดือนเหลือเพียง 9 เดือน ส่วนทางด้านการค้าชายแดนค่ะ ก็เร่งช่วยเหลือผู้ประกอบการในพื้นที่ 7 จังหวัด ด้วยมาตรการลดค่าครองชีพ สนับสนุนค่าขนส่ง และหาตลาดใหม่กระจายความเสี่ยง ส่วนด้านการค้าระหว่างประเทศ เดินหน้าขยายตลาดใหม่ผ่าน FTA และเครือข่ายทูตพาณิชย์ทั่วโลก โดยเฉพาะตลาดตะวันออกกลาง แอฟริกา และเอเชียใต้ ซึ่งที่ผ่านมาโครงการ STF สร้างมูลค่าการค้าทะลุ 3,000 ล้านบาท พร้อมกันนี้ค่ะทางกระทรวงพาณิชย์ก็ยังเดินหน้าดูแลค่าครองชีพประชาชน ผ่านมหกรรมธงฟ้า และควบคุมราคายาเวชภัณฑ์ เสริมความแข็งแกร่งเกษตรกรด้วยมาตรการรักษาเสถียรภาพ ราคาข้าว และผลักดันการส่งออก ในขณะเดียวกันค่ะยังสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ให้เข้าถึงตลาดใหม่และเทคโนโลยี รวมไปถึงปรับกฎระเบียบ และใช้ระบบดิจิทัล AI ยกระดับการค้าของประเทศให้ทันยุคอย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพค่ะ